สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ Launch Game ครับผม วันนี้เราจะมาเล่นโหมดใหม่ของเซิร์ฟ Launch Game กันนะครับ โดยโหมดนี้เนี่ยมีชื่อว่า Nightmare Hardcore นะครับ โดยโหมดนี้เนี่ยเราจะแข่งขันกันในการเอาชีวิตรอดนะครับ โดยที่ใครเอาชีวิตรอดได้นานที่สุดสามอันดับแรกก็จะเป็นผู้ชนะ แต่มันมีอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือ เราจะต้องห้ามตายเป็นอันขาดครับ เพราะการที่คุณตายเพียงหนึ่งครั้งเนี่ย เวลาที่เราเล่นไปทั้งหมดก็จะถูกรีเซ็ตกลายเป็นศูนย์ทันที แต่เราก็สามารถเกิดใหม่ได้ โดยการที่การเกิดครั้งแรกจะเกิดฟรี แต่ครั้งต่อๆไปการเกิดแต่ละครั้งจะต้องเสีย ห้าสิบ Lone Point ครับ หรือประมาณ ห้าสิบ บาท และการเกิดครั้งต่อๆไป จะต้องบวกเพิ่มไปอีกครั้งละ ห้าสิบ บาทครับ และในโหมดนี้เนี่ยการ พี วี พี จะถูกปิดลง ซึ่งจะตัดปัญหาคนที่ พี วี พี ไม่ค่อยเก่งออกไปได้เลย โหมดนี้เนี่ยจะใช้ทักษะในการเอาชีวิตรอดของแต่ละคนล้วนๆเลยครับ แล้วก็ Nether และ The End จะถูกปิด เราจะแข่งขันกันในโลกธรรมดาที่แสนวิเศษนี้เท่านั้น อันนี้แอดมินย้ำเลยนะครับว่า
แสนวิเศษมากๆ
ในแต่ละวันเนี่ยความยากก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ และภายในเกมเราสามารถขโมยของกันได้นะครับ มาดูกันนะครับผมว่าผมจะสามารถเอาชีวิตรอดในโลก Nightmare Hardcore ได้ไหม ไปดูกันครับ คุณมีเกิดฟรีได้หนึ่งครั้ง ครั้งต่อไปจะต้องเสีย ห้าสิบ Lone Coin โปรดระวังการตาย มาทุกคนนะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในโลกกว้างเลยนะทุกคนนะ มาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่านะ มา day หนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเราตัดไม้ก่อนละกัน ราคาโตคาก่อนอุ้ยไม่ได้เล่น Survivor โคตรนาน ตื่นเต้นเหมือนกันนะมันเล่นมา เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่เจอเพื่อนนะทุกคน โอ้ถ้ามันตีกันได้ที่ผมตายคนแรกๆเลยนะดูทรงละ <laughs> อันนี้คือเป็นการแบบงัด งัด skill เอาตัวรอดล้วนๆเลยนะดูดีว่าใครจะตายคนแรกคือใครวะน่าอยู่ได้นะ มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย วัชชาน้อยสวัสดีวัชชาสวัสดี อ้าว สวัสดีสวัสดีสวัสดี <laughs> เดี๋ยวเราไปหาหินก่อนดีกว่า นี่ลงถ้ำนี้ดีกว่า <laughs> ไม่ต้องไปไหนไกลให้มันเสียเวลา มาใช้คอร์สขออนุญาตใช้กันนะเราขุดไปคนละฝั่งนะเราขุดฝั่งนี้เราขุดฝั่งนี้ บล็อกกลายร่างเป็นมอนได้ตอนตี อ่ะเดี๋ยวนะ คืออะไรนะมันขอดูหน่อยใหม่ดิ ระวังกันด้วยเด้อบล็อกบล็อกกลายร่างเป็นมอนได้ตอนตี ฮะ บล็อกที่ขุดเนี่ยบล็อกเนี่ยนะกลายร่างเป็น monster เออ ใครอ่ะ ใครวะหน้า เฮ้ยเลสเลสดีว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วัยรุ่นเมกาวัยรุ่นเมกา ใช้ด้วยใช้ด้วยใช้ด้วย ใช้ด้วยใช้ด้วย เออไม้มีแล้ว เฮ้ยงกเหรอเฮ้ยนี่งกอันนี้งก <laughs> อันนี้มันงกอันนี้มันงก เราขุดหินเพิ่มก่อน เอาไว้ทำเป็นบล็อก อุ้ยมีลาวาตรงนี้อันตรายนะเนี่ย คือมันดีตรงที่เราไม่สามารถตีกันได้เลยตอนนี้ไม่รู้ว่าคืนแรกเราจะรอดไหมนะ เฮ้ยแป๊บนึงมีคนเข้าดิสมา เฮ้ยทำอะไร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  ทำอะไรให้ทำอะไรให้ทำอะไรไม่ไม่มีเหรอ ต้องปรับไมค์ก่อนเฟิร์สถ้ามึงจะพูดอ่ะ เฮ้ยเสียงในขุดอ่ะ อ่ะนั่นซอมบี้เหรอน่ะ โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลย ซอมบี้ตัวใหญ่มากใครวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใครอ่ะ ผมน่า speedrun คนนี้นี่เขาเลื่องลือนามในเรื่องของการ พี วี พี มากนะกับการแบบ เอาชีวิตรอดอย่างเงี้ย เว้ยเจอแม็กซี่แม็กนะหวัดดีหวัดดีหวัดดี แม่ หมาชิบะนะ จำกันได้ไหมได้ ได้ได้ได้จำได้จำได้ เดี๋ยวเราไปเอาชีวิตรอดกันไปหาของดีกว่าไปตัดไม้กันต่อดีกว่า วิเราลืมหาอาหารเลยว่ะ นี่มาแล้วทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปหาอาหารก่อน
เนี่ย
อาหาร
อัดคลิปอยู่เหรอ
เอออาทิตย์อยู่อาทิตย์อยู่
อันนี้เราอยู่ด้วยกัน
เออเราเรา tag team ด้วยกันไว้ก่อนไม่รู้ว่า มันสามารถคุย
ไป
Discord ได้ไหมนะ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนหัวนี่หลังเนี่ย
อ้าว ผมนึกว่าใครพูด
<laughs> โว้ยแล้วขุดไปหมดแล้วเมื่อกี้
เสียงอะไรวะเสียงซอมบี้เหรอ
เออเฟิร์สเฟิร์สดูนี่เฟิร์สดูนี่เฟิร์สลงมาดูนี่ เฟิร์สดูนี่เฟิร์สเฟิร์สเดี๋ยวเพิ่งนี้เฟิร์สกดกด shift แล้วลงไปดู มันจะมีซอมบี้อยู่ตัวหนึ่งตัวบังเอกเลยเมื่อกี้ นั่นน่ะเห็นแขนปะ เห็นแขนปะ
ผมว่าเราไปกันก่อนเถอะ
ไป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 อาหารจะหมดแล้วเนี่ย อาหารไม่เหลือแล้ววะ พยายามอย่าวิ่งนะ
เนี่ยผมมีอยู่ผมมีอยู่
เอาเหรอนะนะ
แต่เราต้องเอาไปนี่ก่อน
ต่อสูงก่อนไหม
โอเค
นี่ฮะอุ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้กลับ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 ต่อสูงต่อสูงต่อสูง
ไปเหรอ
เอาบล็อกมาล่ะมีบล็อกไหม
อ๋อไม่มีเลยเนี่ยไม่มีเลยเนี่ย
มีเยอะไหม อ่ะ ต่อสูงสักนิดหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวผมต้องไปข้างนอกก่อนนะ
โอเคโอเค
มันน่าจะ save ตรงนี้ใช่ไหม
อืมตรงนี้แหละ
เอาแต่ผมให้เนื้อไปก่อนแล้วกันใจ
โอเคโอเคมา มึงกลับมาเนื้อมึงหาหมดอ่ะมึงมึงจะเจอกูไหมนะกลับมาโอ้โหสิบเอ็ดนั่นเลยเหรอ
ตอนแรกผมเอาฟาร์ม
โอ้โหเวิร์ดเวิร์ดตัวไม่ใหญ่เขาไม่โคตรใหญ่เลยเวิร์ด โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตอบบล็อกได้
ฮะ กัดกูอุดเลยอุดก่อนอุดก่อนเข้ามาเข้ามามา
มันพังบล็อกได้ป่ะ
ไม่รู้
มันตอบหาเราแล้วเอาตกไปละ
อันตรายอย่าโผล่ไป ถ้ามันขุดได้นี่ตัวใครตัวมันเลยนั่นน่ะ
อืม
แล้วมันแล้วโดนแล้วเราโดนล้อไปเลยตอนนี้ มา ตอนนี้เราก็อยู่ตัวคนเดียวนะเดี๋ยวเราจะรอจนเช้าแล้วกันเพราะไม่รู้ ว่าตอนนี้ข้างนอกมีอะไรบ้างนะ เราขุดอุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไร กินอาหารเพิ่มไหมนะ อ๋อกินอาหารเลือดเจนอยู่โอเคโอเค เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราอยู่ในนี้ไปก่อนแล้วกัน เหมือนเราโดนล้อมเลยตอนนี้ออกไปคืนนั่น ฮะ เสียงอะไร เสียงเหมือนคนขุดเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ถามจริง ขุดงี้เลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว เปิดมาจะตายแล้วว่ะ ผมว่าไม่ไม่ปลอดภัย อึ๊บโอ้โห เอาไงล่ะทีนี้เมื่อไหร่จะกลางวันน่ะ โหแล้วดูซอมบี้ดิ เรียบร้อยตายไปหนึ่งคน คนแรกฮะ มันตอบบล็อกได้เดี๋ยวประเด็น โอ้โหแล้วดูคนนั้น <laughs> ลุยแบบ มักซิแม็กแม่งลุยมาเลยอะ คือตอนนี้เนี่ยผมว่านะเรา เดี๋ยวถ้าซอมบี้มันตอกขึ้นมาใช่ไหมผมจะจะตีมันลงก่อนแล้วกัน ว่าถ้าเราไปสู้กับมันเราสู้ไม่น่าได้หรอแต่ถ้าไอ้ซอมบี้ตัวใหญ่มันต่อบล็อกได้ผมว่าผมไม่น่ารอดดูทรงละ น่าจะแบบกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วอะ ตอนนี้เหมือนจะมีคนมาหาเราเพิ่มหนึ่งคนนะ โอเคเดี๋ยวให้เลือดมันเจนก่อนเอ้า เอ้า เอ้า <laughs> ล่วงไปต่อหน้าต่อตาเลยทุกคน ตอนนี้เราอะต้องระวังผมกันบล็อกไว้ก่อนดีกว่า เสียงอะไร เนี่ยซอมบี้ล่องหนจริงด้วย เดี๋ยวต้องต่อก่อนอะ ซอมบี้ต่องี้ก็ได้เหรอเนี่ย เกินไปเกินไปเกินไป เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มา กลับมาแล้วห้ามตายจงรีบเอาเอาตัวรอดโดยด่วน แล้วจะเอายังไงล่ะนี่ต้องนะ เดี๋ยวเรารีบตัดไม้ก่อนดีกว่าผมว่า โหแล้วแบบมันเราทิ้งของแบบ ผมว่าตายทุกคนยังไงก็ตายแล้วเรามีเอฟเฟกต์อะไรด้านข้างด้วยเนี่ยเอฟเฟกต์สามสิบวิ เอฟเฟกต์รีเลือดสามสิบวินะ อุ้ยจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วผมเมื่อกี้อีกนิดเดียวจะ ก็จะเช้านะ เดี๋ยวเรารีบฟาร์มก่อนแล้วกันเพราะว่าเราต้องการไม้แบบไม้อย่างสูงดูจากคืนคืนเมื่อกี้แล้วก็คือซอมบี้มันขุดบล็อกได้ตอนนี้มีคนบอกพิกัดแรกมาแล้วฮะเดี๋ยวเราจะไปหากันไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า แต่เราเราต้องหาอาหารไว้ด้วย เฮ้ยเรายังยังมีหินเลยนี่หว่าขุดลงดินอยู่ อุ้ยอุ้ยโอ้โห นี่ไงจริงด้วยอุ้ยนี่ไงเจอทำละ โอ้โห ขุดบล็อกแล้วกลายเป็นมอนจริงด้วยผมว่าเราต้องเดินเราเราอย่าวิ่งดีกว่า เนี่ยเจอฐานละ เสียงคนขุดอีกแล้วนะ ซอมบี้เหรอ ซอมบี้บล็อกล่องหนมา ตามมาอย่างนี้เลยนะ ตอนนี้เหมือนเราจะได้จุดข้อสังเกตเป็นหนึ่งอย่างก็คือถ้าได้ยินเสียงแบบเหมือนแบบเหมือนมีคนแบบมีคนเดินอย่างเงี้ยเป็นเสียงเท้าแล้วถ้ามองไปไม่มีชื่อนะคือซอมบี้ให้รีบเดินดีกว่า จะมืดแล้ว ซวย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 แน่บอกเลยซวย พิกัด x สี่ร้อย y หนึ่งร้อยตอนนี้อยู่ไหนนี่ โอ้โหเขาอยู่ไกลจากเรามาก ซวยแล้วเราจะตายอีกรอบวะเนี่ยไม่เอานะเพิ่งเกิดมาเองนะ นี่เอา มืดแล้วมืดแล้วสวยแล้วสวยแล้วบ้านนี้ไม่ได้ทำเลย เสียงอะไรไม่รู้ ซอมบี้มาละ มาละ โอ้แล้วบล็อกจะหมดด้วย แล้วเราต้องคอยตีแล้วว่าดูทรงละ สวยแล้วทุกคน ถ้ามันขุดฝั่งไหนเด้อเดี๋ยวเราค่อยสวนสวนเดี๋ยวเราสวนวิ่งสวนเลย มาเตรียมตัว เดี๋ยวขุดลงน้ำเลยกันทำ ถ้ามันขุดได้เดี๋ยวเราลงน้ำเลย ตายอีกหนึ่งคนนะฮะ เฮ้ยเหมือนว่าสอง ห้องเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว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  ผมว่านะเดี๋ยวเราคอยอุดดีกว่า เออว่าอยู่ใต้ดิน อยู่ใต้ดินน่าจะปลอดภัยเหมือนกันนะเพราะกว่าซอมบี้จะขุดถึงเราได้อะ คุณผู้ชมมันน่าจะขุดแบบเต็มพิกัดเลยอะข้างเสียง ฟังจากเสียงรอบข้างอะ มาแล้วไปแล้วไปอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ โอ้โหบานบานบาน เฮ้ยแล้วถ้าเราคราฟเรือแล้วแล้วไปอยู่กลางทะเลมันจะเป็นยังไงอ่ะ เฮ้ยน่าคิดน่าคิดน่าคิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคราฟเรือก่อน เรือคราฟไงวะลืม ถูกปะนี่ไง ไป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 โอ้โหขึ้นเรือไม่ได้ โดนแอดมินดักทางอีก เวรกรรม เดี๋ยวผมจะตามหาดีกว่า พิกัดลบสี่ร้อยตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย ต้องไปทางไหนเราต้องกลับไปเพราะว่าเพราะว่าเขาอยู่ลบสี่ร้อยกัน โอ้โหตายสอง แล้วเอ็กเขาอยู่เท่าไหร่วะน่ะ เอ็กศูนย์เลยเหรอโหแล้วเรามาแซดเก้าร้อยดูดิ จะไปหาเขายังไงเนี่ย วันนี้พยายามรวมกลุ่มดีกว่านะผมว่า เนี่ยทุกคน แต่เช้าแล้วฮะ ว้า โอเคทุกคนเช้าแล้ว เช้าตอนเช้าคือซอมบี้จะหายใช่ไหม ไม่รู้ร้อนมันเช้าจริงก่อน เออนี่ไงเช้าแล้วซอมบี้หายโอเค ร้อยสอง เอ็กหนึ่ง หนึ่งร้อยสองโอเคหนึ่งสี่เหรอหนึ่งสี่เก้าหกโอเคเดี๋ยวเราเดินตรงไปนี้อีกนิดเดียวเดี๋ยวเราก็เจอละ เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนด้วย โอเค มาเดี๋ยวเราเดินทางต่อ ทางไหนนะ ทางนี้ปะ โอเคทางทางนี้ทางนี้เดี๋ยวเราตรงไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ขึ้นบนได้ไหมเนี่ยเฮ้ยนี่ไงมีคนอยู่ข้างบนจริงด้วย อยู่ด้วยอยู่ด้วย โอ้โหคนเยอะอยู่นะเนี่ยมาเล่นปะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับคนเยอะแล้วนะ รู้สึกว่าปลอดภัยอยู่ขั้นหนึ่งแต่ถ้าเราตกไปตายก็ก็ซวยเรานะ มาตอนนี้ตอนเช้าแล้วทุกคนนะ ตอนเช้าเหมือนซอมบี้จะไม่หายด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปลงเหมืองไปขุดเหล็กว่ะไม่งั้นผมไม่มีแบบถังน้ำใช้เวลาตกเนี้ย เขามีเหล็กเลยกันไหมขอสักอัน กดสักอัน โอ้ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะ ไปเดี๋ยวเราลงไปหาของกันดีกว่า โอ้นี่ไงมีเหมืองตัวนี้เลยนะ โอ้โหแล้วแบบมันขุดกันยับมาก ทางไหนทางนี้เหรอ ว่าเราอยากขุดลึกมากดีกว่าเดี๋ยวเราขึ้นไม่ทัน เดี๋ยวเราขุดเดี๋ยวเราขึ้นไม่ทันนะขอหินก่อนก็ได้ เราขึ้นก่อนดีกว่า เราได้มาสามสแต็กนะอุ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่ เดี๋ยวเราเผาเหล็กก่อน ไม่รู้ว่าเราจะอยู่รอดไปอีกกี่วันนะเพราะตอนนี้ก็วันที่สี่แล้วนะทุกคนตอนนี้ก็จะมืดอีกแล้วนะดูพระอาทิตย์ก็จะตกอีกแล้วนะอาหารเราก็เหลืออยู่สามชิ้น เดี๋ยวเราไปดูในเฮ้ยมีมีเบอร์รี่อยู่นี่หว่า โอ้โหแต่คนไม่เหลือให้เราเลยดิ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝนกดฝนกด โอ้โห เอาเรื่องนะเนี่ยมาเล่น เดี๋ยวเรารับหน้าที่อันนี้ด้วยกัน ทำหลังคาบ้านกันฝนกด โอเค น่าจะพออยู่ได้ไปผ่านไปสักคืนหนึ่งแล้วกัน ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้อีกกี่คืนนะ แต่จะพยายามอยู่ให้นานที่สุด <laughs> ไม่รู้ว่าคืนที่ห้ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหมนะ ผมก็กลัวๆอยู่ตอนนี้ กลัวมันเกิดเกิดแบบมีแบบมีอะไรที่แบบมันมันพิเศษเกิดขึ้นอ่ะ อุ้ยอุ้ยเสียงซอมบี้มาไงเนี่ย มันดูเยอะยังอ่ะ อุ้ย อุ้ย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 เสียงเสียง เสียงซอมบี้แบบ โหเสียง เสียงคือแบบเยอะมากๆอ่ะดูจากเสียงแล้วนะ แบบอื้อหือ จะรอดไหมเนี่ย เราจะรอดไปวันที่หกไหม <laughs> จะมืดหรือยัง ดูทรงเหมือนจะมืดเลยนะทุกคน เนี่ยพระอาทิตย์จะตกละ มาตอนนี้มืดแล้วฮะเสียงซอมบี้ก็แบบอือหือ ล่องหนล่องหนตัวล่องหน ว้าย สวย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  สวยสวย โอ้ยสวยอืม เออ